สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนวดจะพามาดู สิ่งนี้กัน สิ่งนี้ ทุกคนรู้ไหมว่านี่คืออะไร <laughs> นี่คือ หัว หรือว่าผลเมล็ดแห้งๆของดอก กุหลาบนั่นเองครับดอกกุหลาบนั่นเอง กุหลาบคือกุหลาบพันธุ์นี้นี่ พันธุ์นี้นี่หัวของเขาไง แล้วเขาเอาดอกเสร็จแล้วเขาจะเป็น หัวเป็นลูกเนาะง่ายๆ หล่นตามพื้นมาเต็มเลยไง เสร็จแล้วสิ่งที่ลุงอยาก จะถ่ายทำให้ชมกันคือนี้ เวลาเขาลงถือพื้นได้พักหนึ่งนะเขาเป็นต้นขึ้นมาทันทีเลย ลุงวันนี้จะถือโอกาส อาจจะ สะสม ขุดลองจะขุดใส่ลงไปในกระถางเล็กๆดูจะลองปลูกดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะเอานี้ลงในกระถางด้วย นี่ ต้นนี้ ไม่ ต้นไม่เท่าไหร่นะคือมาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ดิเหมือนกันต้นนี้เหมือนกัน ต้นนี้ก็ต้นยืนต้นในต้นเนี้ยต้นนี้คือเวลาออกดอกนะจะอลังการเลยไงอลังการมากเลย เวลาออกดอกสีชมพู เป็นพุ่มเยอะมากเลยลุงเลยชอบเลยลุงต้องสะสมให้ได้ พอ แบบเห็นอยู่ในรูปไหม ในรูปนั่นแหละของปีกลายนี่เวลาเขาออกดอกมาดอกสีชมพูนี่อลังการมากเลย นี่ แล้วพอดีพอลง หัวของเขาลงพื้นสู่พื้นดิน นี่จะเป็น ผลเล็กๆอย่างเงี้ยผลแห้งๆแล้วเขาจะออก ต้นเล็กๆขึ้นมาเห็นไหมเห็นไหมทุกคน นี่ เขาออกดอกตามหัวนะตามผลของเขาตามผลไม่ใช่ตามรากนะ ออกตามผล อย่างนี้ ลุงจะสะสมดู จะขุดสะสม จะเอาลองเอาไปใส่กระถางให้เขาโตขึ้นมาดู ดียังก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เนาะถ้าเราไม่ดูแลเขานะเขาก็จะไม่โตขึ้นมาเขาก็จะตาย จะตาย เนี่ย เห็นไหม ดูใส่นี้ดู ต้นนี้ลงตั้งแต่ปีกลายแล้วต้นนี้ลงเอาไม้ รอบไว้แล้วจะลองขุดใส่กระถางดูดิ ดูดิ พื้นลง ลากลงพื้นเตะ ยาวเลย นี่ จะรีบใส่กระถางดูเพราะว่าก่อนนั้นหน้าร้อนเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเราจะไม่ทัน นี่ นี่จะลง เชื่อไหมว่ามีแต่ต้น กุหลาบต้นนี้นะต้นเดียวที่มีลูกมีผล อีกต้นหนึ่งเป็นข้างๆกันอย่างนี้นะเต็มไปหมดนะแต่ไม่มีผล แปลกเหมือนกันเนาะแปลกเหมือนกันแต่ลุงชอบคือดอกของเขาดอกเขาสวยงามครับ สวยงามดีลุงก็ต้องก็เลยต้องเก็บสะสมต้นเล็กๆไว้ ถ้าดอกเขาไม่สวยงามลุงก็ไม่สะสมหรอกเห็นดอกเขาสวยงามดี นี่ เห็นไหมอย่างเงี้ย แต่รากนี่ขึ้นลงไปข้างล่างโคตรลึกเลย ลึกมากเลย ต้องระวังนะเราต้องขุดเอาดีๆ ถ้าเกิดตามรากนะเราเกิดตามรากของต้นใหญ่ของเขาเนี้ยต้นใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาซูมเอาอีกหน่อยหนึ่ง เกิดตามรากเราจะไม่เอาเพราะว่าจะไม่มีดอกแต่ถ้าเกิดตามผล ตามลูกอย่างนี้เราเอา ดอกมีแน่ แต่ใช้เวลาหน่อยนะ เป็นปี2 ปีอย่างต่ำ เนี่ย เยอะมากเลย แต่เอาเท่าที่ เอาได้เนาะ อันนี้ก่อนนะ เห็นวันนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้วก็อากาศเย็นถ้าอากาศร้อนนะร้อนมีแดดเยอะๆนะทำไม่ได้นะ ตายหมด สักพักลงจะลองใส่กระถางดูว่าจะเป็นยังไง เราต้องแกะครับแกะเมล็ดออก ตรงกลางๆให้เห็น เมล็ดด้านในสีขาวๆเงี้ยสีขาวๆเงี้ย สีขาวๆ คือ ตัว ต้นของเขาจะขึ้นมาด้วยเมล็ดสีขาวเนี่ยเราลองแกะออกผมลุงลืมไป ว่าต้องแกะออกที่ขึ้นมาอย่างนี้นะนกไป แทะกินเมล็ดแล้วลงหล่นตรงพื้นแล้วเขาก็เลยขึ้นมาเห็นไหมตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวลุงก็จะใช้ เอา กาก อ้อยครับต้นอ้อยเล็กๆลงข้างๆดู เนาะแล้วก็จะรดน้ำนะรดน้ำเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาลงใส่ใน นี้เก็บไว้ดู จะลงรดน้ำดูแบบนี้ดู นี่คือ ทีนี้ก็คอยลุ้นๆดูด้วยกันเชื่อว่า ปีนี้คงไม่ได้ดอกไม่เห็นดอกไม่เห็นดอกแน่เพราะว่าต้นเล็กไปเกินไป อย่างต่ำก็ต้องเป็นปีครับปีหน้านี้คงจะได้เห็นเนาะ ลุ้นดูด้วยกันว่าปีหน้าจะได้เห็นไหม <laughs> ไปขอบคุณนะครับที่มารับชมกันจนจบลุงขอจบเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ขอทำงานต่อก่อนนะสวนเยอะแยะเลยงานเยอะมากเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม